สี่ แก๊ง naza กลับไปแล้ว ชายสี่ออกมาเดินเล่นได้ลูก โอเค เชิญค่ะ ชายสี่ และคุณแม่ของเขาที่ท้องอยู่ ไป naza กลับไปแล้ว หนูออกไปเดินเล่นค่ะ น้องโฟร์มด น้องวันดี ผู้ซึ่งท้องแล้ว ท้องกับพี่ชายสี่ ฮิวฮิว เรียนเชิญค่ะ โอ้ อันนี้แม่บิดและน้องโฟม น้องทรี น้องสาม น้องสามเป็นฝรั่ง แอม วิ่งแล้ววิ่งแล้ว น้องล็อกค่ะ แม่บิดและน้องล็อกค่ะ น้องล็อกเมื่อกี้วิ่งโชว์ใหญ่เลยดีใจ วิ่งเป็นด้วย นึกว่าหมาที่บ้านเราไม่วิ่ง ม้าไทยทนแดดนะคะ ชอบอาบแดดมากๆเลยเนี่ยเพิ่งปล่อยออกจากคอก นอนประจำที่ของตัวเองเลย หลังต้นมะละกอเห็นไหม นี่ บอกหน่อยหนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไรมาสนิทกับพี่ขนาดเนี้ยเป็นอะไรฮะเป็นอะไรครับ ปกติหนูไม่ได้สนิทกันขนาดนี้นะ ฮะ เมียหนูอยู่ไหนอยู่หลังบ้านไปหาไป ไปหาไป ไปหาไป นี่คือฝูงเป็ดเมาหลาดของเรานะคะปีเป็ดหัวจุกด้วย เดี๋ยวรอมันออกไข่เยอะๆจะ ขายไข่เป็ดเชื้อเมาหลาดนะคะ นี่เยอะไหม เป็ดเมาหลาดเป็ดฝรั่งค่ะ คอสีเขียวนะ อันนี้ม้าตัวงามของเรา คอเป็นสังกะตังนิดนึง เดี๋ยววันนี้จับอาบน้ำค่ะ ชื่อวันดี